หนึ่งสองผูกเชือกรองเท้าสามสี่เคาะที่ประตูห้าหกเก็บกิ่งไม้เจ็ดแปดเรียงเป็นแถวเก้าสิบแม่ไก่ตัวอ้วนสิบเอ็ดสิบสองขุดและคุยสิบสามสิบสี่แม่บ้านกำลังยุ่งสิบห้าสิบหกแม่บ้านอยู่ในครัวสิบเจ็ดสิบแปดแม่บ้านกำลังรอสิบเก้ายี่สิบจานฉันยังว่างอยู่ หนึ่งสองผูกเชือกรองเท้าสามสี่เคาะที่ประตูห้าหกเก็บกิ่งไม้เจ็ดแปดเรียงเป็นแถวเก้าสิบแม่ไก่ตัวอ้วนสิบเอ็ดสิบสองขุดและคุยสิบสามสิบสี่แม่บ้านกำลังยุ่งสิบห้าสิบหกแม่บ้านอยู่ในครัวสิบเจ็ดสิบแปดแม่บ้านกำลังรอสิบเก้ายี่สิบจานฉันยังว่างอยู่